อ่ะถามถึงคู่เราสรุปตักไลคืออะไรคะพี่บอยในกลุ่มตักไล
ครับ ตักไลฟ์ไม่มีอะไรตักไลฟ์มันก็คือเป็นชื่อกลุ่มไลน์กลุ่มแชทแค่นั้นแหละครับก็คือแบบว่าตักไลฟ์ความจริงมันเป็นคำที่มันมีมานานแล้วมันเป็นคำแบบเหมือนกับว่ามันแปลว่าชีวิตอันธพาลอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเราอ่ะหมายถึงว่าอันธพาลกันเองในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยแกล้งกันเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ
แต่ก็มีหัวหน้ากลุ่ม
แต่ก็
ฮะ
มีหัวหน้ากลุ่ม
หัวหน้ากลุ่มมันก็เต๋อเต๋อครับผม
แต่เห็นบอกว่าตอนนี้ยกตำแหน่งให้มิวมิวไปแล้ว
โอ้มิวคุณมิวเขาก็เล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคุณมิวเขาก็ลงรูปแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาแบบเป็นหัวหน้ากลุ่มคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับ
เออคือยังไงเขาเป็นแฟนกันเหรอพี่บอย
อะไรนะฮะ
เขาเป็นแฟนกันเหรอคะเขาเลยมาแย่งตำแหน่งหัวหน้ากลุ่ม
เขาเป็นแฟนกันหรือเปล่า
เอ้าทำไมโยนมาให้เราอ่ะ
ต้องไปถามพี่เต๋อพี่มิวผมไม่รู้อันนี้คือเราก็ไม่เคยคุยกันเรื่องนี้แล้วก็ดูตามข่าวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
พี่บอยก็เป็นตัวชงเลยนะพี่บอย
ฮะ
พี่บอยก็เป็นตัวชงเลย
อเล็กธีรเดชครับผมไม่ใช่ผม
เออ แล้วมิวขึ้นเป็นหัวหน้ากลุ่มแล้วพี่เต๋อลดไหมคะเป็นเลขาหรือเป็นยังไงคะ
ฮะ เขาก็อาจจะเป็นแบบว่านายหญิงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่
ไม่เราไม่รู้เราไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้
เราไม่รู้
พูดเล่นพูดเล่น
อันนี้คือไงมันมีกลิ่นหรือว่าไงเราถึงเชียร์กันจังอะถ้ามันไม่มีกลิ่นมันไม่มีมูล
เปล่าคือเอาจริงๆอันนี้พูดจริงๆเลยนะคือเราไม่รู้แต่ว่าเราเห็นจากข่าวพอเราเห็นข่าวเนี่ยเราก็เลยไปถามพี่เต๋อบอกว่าเฮ้ยพี่เต๋อจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพี่เต๋อเขาจะแบบ ไม่ยอมตอบ
เออ
เขาก็จะแบบว่าแบบเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยพิมพ์กันพร้อมกันว่าเต๋อเต๋อเหมือนเรียกอะครับ เรียกในไลน์อะเขาก็ยังไม่ตอบเราก็เลยลง IG เพื่อเรียกเขา เขาก็ยังไม่ตอบครับผม
เออ
น่ากลัวมากเลยค่ะแก๊งนี้
ก็เลยยังไม่รู้ว่า หรือเปล่าก็เชียร์ไปก่อน
ใช่อันนี้ใช่เพราะว่าเราก็ ไม่ได้ ไม่กล้าถามแล้วล่ะ
แต่เหมือนมีคลิปแบบไหว้นายหญิงทุกคนแบบไหว้ซูโฮ
อ่ะ อ๋อถ่ายรูปคู่กับถ่ายรูปกลุ่มถ่ายรูป
ขอโทษค่ะ
เออขอโทษยังไงอะไรยังไงพี่บอย
กลุ่มอะไรอย่างเงี้ย ก็คือความเป็นจริงแล้วพอมันมีข่าวขึ้นมาอย่างเงี้ยครับตอนแรกอ่ะเราไม่ได้ตั้งใจเราจะแกล้งให้พี่เต๋อแต่ว่าพอมีข่าวแล้วแบบมีน้องมิวเขาแบบเขาต้องเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราไปทำให้เขาต้องมาแบบเกี่ยวข้องเราก็เลยรู้สึกว่าต้องไปขอโทษเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออแล้วเขาเครียดไหมหรือว่าเขาก็ขำๆไปกับเราด้วย
เขาขำๆใช่เราก็ดีใจที่เขาขำๆอะ
อ่ะพูดเราบ้าง
ฮะ
คู่เราล่ะ
อ่ะทะเลทะเลทะเลดำน้ำดำน้ำ
ไปดำน้ำมา
เต้ยเหรอฮะ
เออ
ก็จิ้นกันในละครก็ดีครับ
เออแล้วคู่นั้นไม่รู้แต่คู่นี้รู้ไหมสถานะ
ใช่
ไม่มีอะไรค่ะก็เป็นแบบพี่น้องกันเพื่อนกันสนิทกัน
ดูมีพิรุธมากเลยเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะไม่มี
ไม่เหมือนเราไปดำน้ำด้วยกันอะไรอย่างงี้คนก็ยิ่งแบบเอ้ย
อ๋อ
จิ้นกัน
นี่นั่นแบบนัดกันนอกรอบอะไรอย่างงี้
ก็ความจริง
จริงๆก็สนิทกันอยู่แล้วอ่ะ
ใช่แล้วก็อันนี้พูดจริงๆไม่ได้ตอบดาราแต่คือไปดำน้ำเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเรานัดกันสองคนเรานัดกันเป็นกลุ่มใหญ่มากครับ20 กว่าคนอะไรอย่างเงี้ยก็แบบ ดาราที่ดำน้ำด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มเล่นละครด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ตอนนี้งานคู่เยอะไหมคะติดต่อ
งานคู่ก็มีบ้างมีบ้างครับมีบ้างครับ
เขาก็เลยมองว่าเราไม่จิ้นมากกี้แล้วหันไปเต้ยแทน
อ๋อคืออันเนี้ยคือต้องพูดอย่างนี้คือดาราเขาไม่เคยตั้งใจว่าอยากจะจิ้นกับใครหรืออะไรยังไงอันเนี้ยมันก็คือแบบสิ่งที่แฟนแฟนละครหรือว่าคนที่เขาจ้างงานเขาแบบว่าเออเดี๋ยวคู่นี้จิ้นกันหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ทำงานกับใครก็ได้
แต่หลายคนมองว่าเหมือนมันเป็นเรื่องจริงเลยอะไรอย่างงี้ของเราทั้งคู่หวานกันแบบ
ความจริงคือเต้ยเขามาจีบผมแต่ผมแบบไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่ใช่แน่ๆค่ะ
ไม่มีคือ กับเต้ยผมรู้จักกับเต้ยมานานมากเลยอะครับแล้วก็แบบ เออมันเป็นแค่ มันไม่เคยคิดกันเกินเลยมากกว่าเพื่อนอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
คือไม่มีโอกาสเลยเหรอศูนย์เลยเหรอ
ก็ไม่มีค่ะ
ก็ไม่นะ
ก็เป็นอย่างเงี้ยแหละเหมือนสนิทกันอย่างเงี้ยค่ะ
เต้ยคะเรามีโอกาสคู่จริงไหมคะหลายคนอยากรู้
อะไรนะคะ
เราจะมีโอกาสคู่จริงไหมคะ
มีโอกาสเป็นคู่จริงหรือเปล่า
ก็ไม่นะคะ
คือไม่คืออย่างงี้
ไม่คือเราก็สนิทกันอยู่แล้วนะ
สนิท สนิทกันอ่ะสนิทกันมากจริงๆแต่ว่าเรารู้ว่าเราสนิทกันแค่เนี้ยครับคือแบบไม่ได้มีความรู้สึกว่าชอบกันในแบบลักษณะแบบว่าคู่รักหรืออะไร
อยู่ใกล้กันหวั่นไหวบ้างไหมคะ
ก็ไม่อะ
มีแบบเออไปเที่ยวไหนมาไหนหวั่นไหวแล้วหวั่นไหวอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีไหม เคยหวั่นไหวเราไหม ไม่มีอะครับ
ทำไมเต้ยใส่หน้าแรงจัง
เหมือนน่าจะแบบเพราะว่าเรารู้จักกันมากพอสมควรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆกับพี่บอยเนี่ยก็คือเหมือนเป็นแบบคนที่สามารถคุยได้ปรึกษาได้อะไรหลายๆอย่างค่ะเขาก็เหมือนแบบเป็นพี่คนหนึ่งแล้วก็สามารถที่จะจริง ๆ ดูเขาแบบ ดูงองแงงงแงงกินเกียนก็ดูแบบปรึกษาได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันน่าจะเป็นเพราะว่าผมกับเต้ยแบบว่าคุยกันค่อนข้างแบบว่าเป็นภาษาเดียวกันไปเรียนทางเดียวกันเพราะฉะนั้นแบบว่าก็จะปรึกษาอะไรกันได้คุยกันได้แต่ว่าเราก็ไม่เคยมีความรู้สึกในแง่นั้นนะครับว่าแบบเออชอบกันหรืออะไรก็เลยแบบเออก็สนิทกันแบบนี้ก็โอเค
ใช่ ใช่
หลายๆคนมองว่าเวลาเราถ่ายรูปทำไมแบบใกล้ชิดกันจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ใกล้ชิดได้ปกติไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็ คือผมก็สนิทกับคนนู้นคนนี้
ใช่จริงๆเราก็มีเพื่อนสนิทกันหลายคนค่ะ
เออ ใช่คือก็ไม่ได้ว่าเราสนิทกับใครเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าโอเคกับเต้ยอย่างเงี้ยช่วงนี้ละครเพิ่งจบไปได้ทำงานด้วยกันได้เจอกันบ่อยก็จะแบบโอเคสนิทกันมากหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
จริงทริปดำน้ำจบไปแล้วจะมีทริปอื่นอีกไหมฮะ
นี่เดี๋ยวหนีไปดำน้ำค่ะ
<laughs> ก็ความจริงก็ทริปที่ว่าหมายถึงว่าพวกเราใช่ไหมฮะความจริงก็คุยกันไว้
อ่า
ก็แต่ว่าอีกต้องเว้นไปสักพักหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อย่างบางกระแสค่ะพี่บอยมันก็มีบอกว่าเป็นเพราะว่า มากกี้เองเขาก็ไปมีแฟนของเขาแล้วอะไรเงี้ยคู่จิ้นเราก็อาจจะสลายอะไรไปอะไรเงี้ยเลยต้องมาดันคู่จิ้นคู่ใหม่กับเต้ยแทน
อ๋อ ไม่เพราะว่าความจริงกี้เขาก็มีแฟนตั้งนานแล้วอะครับแล้วก็คือเรื่องแบบ ผมก็ยังมีเพจคู่จิ้นกับมากกี้อยู่คืออันเนี้ยอย่างที่บอกอะคือเราไม่ได้คิดว่าเราต้องจิ้นกับใครหรืออะไรไงก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าแฟนคลับเขาเชียร์ใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็ยังไงก็ได้
ค่ะ
พูดอะไรหน่อย
ให้เองพูดไง
ขอบคุณครับ